โอเคครับ กรณีที่ Windows 10 นะครับ มันไม่ขึ้นโชว์ภาษาตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เรามาตั้งค่านะครับ โดยคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วเลือกไปที่คำตรงนี้นะครับ Setting หลังจากนั้นก็มาตรงคำว่า Time Language ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็มาที่นี่ครับ Language ภาษาตรงนี้นะครับ อาจจะสังเกตว่าตอนนี้ Windows เรานี่เป็นภาษาอังกฤษมีภาษาเดียวนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการ add ภาษานะครับ ก็คือคลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็หาภาษาไทยนะครับผม ไทย TH ภาษาไทยอยู่นี่นะครับ ก็คลิกครับ เสร็จแล้วก็กด next ครับผม ตรงนี้ก็รอสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ถ้าตัวนี้ก็จะให้เรากด install นะครับ มันก็จะทำการติดตั้งนะครับ จะสังเกตว่าเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโชว์แล้วนะครับมี 2 ภาษาให้เราเลือกนะครับ แต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้เราก็สามารถ add ภาษาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับโอเคนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ วิธีการเพิ่มภาษาให้มันโชว์ครับ เวลานี้เราสามารถเปลี่ยนนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาที่ต้องการได้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ